แรชฟอร์ดขอพูดบ้างแซะอโมริม หลังฟอร์มหรูกับวิลล่า อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขม แจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่าฟอร์มเริ่มที่จะกลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งสำหรับมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ถูกแอสตันวิลล่ายืมตัวไปใช้งาน โดยล่าสุดเจ้าตัวเหมาคนเดียว 2 ประตูช่วยให้แอสตันวิลล่าบุกไปชนะเปรสตันนอร์ทเอนด์ทีมอันดับ 14 จากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ 3-0 ในเกมฟุตบอลเอฟเอคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นับตั้งแต่ย้ายไปอยู่กับแอสตันวิลล่าในรูปแบบการยืมตัว มาคัสแรชฟอร์ดระเบิดฟอร์มการเล่นอันเปล่งปลั่งมากขึ้น แถมแสดงถึงความมุ่งมั่นและทุ่มเทออกมามากขึ้น แถมกำลังจะได้เล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนลีกและรอบรองชนะเลิศเอฟเอคัพรวมถึงกลับมาติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งด้วย โดยมาคัสแรชฟอร์ดกลับมาทำประตูได้ครั้งแรกในรอบ 14 เกม คิดเป็นเวลานานถึง 120 วัน นับตั้งแต่เหมา 2 ลูกในเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มเอเวอร์ตัน 4-0 เมื่อวันที่ 1 ธันวาคมปีที่แล้ว ล่าสุดมาคัสแรชฟอร์ดออกมาเปิดใจหลังปลดล็อกกลับมาทำประตูได้อีกครั้ง โดยมีบางช่วงที่สะท้อนถึงความรู้สึกที่แตกต่าง จากช่วงที่โดนรูเบนอโมริม drop ไปนั่งสำรองว่า มันเป็นความรู้สึกที่ดี ผมรู้สึกว่าผมฟิตขึ้น และเล่นฟุตบอลได้ดีขึ้นตั้งแต่ผมมาที่นี่ เห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่กองหน้าคนหนึ่งยิงประตูได้ หวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ต่อไป ผมคิดว่าผมยังฟิตกว่านี้ได้อีก ผมพลาดการเล่นฟุตบอลไปมากก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีมกับแอสตันวิลล่า ตอนนี้ร่างกายของผมรู้สึกดี ผมไม่มีอาการบาดเจ็บ และผมสนุกกับการเล่นฟุตบอล ดังนั้นตอนนี้ทุกอย่างก็โอเค โดยฟอร์มการเล่นของมาคัสแรชฟอร์ดถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะสามารถเรียกค่าตัวจากแอสตันวิลล่าได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเอง อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ครับพี่แขมขออนุญาตลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ